กำลังเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์กันเลยทีเดียวค่ะ หลังเพจดังเจ้าคุณพระรสออกมาโพสต์ข้อความเดือดแชร์อดีตผู้เข้าแข่งขันรายการ The Face Thailand โดยกล่าวว่าอดีต The Face กับผัวชาวบ้านแล้วขู่เอาเงินเขา เขาคือผู้ชายและผู้ชายไม่มีเงินให้ มันเรียกเป็นแสน พอไม่ให้เงินมันก็เลยทักหาเมียผู้ชาย ผู้ชายก็เลยไม่ยอม เมียผู้ชายก็เลยจะฟ้อง กูจะ crazy กับเคสนี้มาก งานนี้ทำเอานักสืบโซเชียลไม่ได้หลับไม่ได้นอน ตามหากันให้ควักว่าอดีตผู้เข้าแข่งขันรายการ The Face Thailand ที่เจ้าคุณพระโรสพูดถึงคือใครกันแน่ จนกระทั่งล่าสุดสาวมิ้นท์พุทธิดาสมัยนิยม หรือมิ้นท์ The Face Thailand สาม ได้ออกมาแชร์ข้อความดังกล่าว พร้อมกับระบุแคปชั่นว่าถ้าไม่ร้ายเธอจะหยุดเร็วไหม ฉันเคยหลอกเงินใครป่ะ มีแต่ช่วยเหลือ แต่แฟนเก่าฉันทำแบบนี้ค่ะ เลิศเลิศมึงบุกเข้ามา กูถึงบ้านกูเนี่ย กูจะฟ้องเมีย ทำไรไม่ได้ จ้างเพจมาด่ากูค่ะ โคตรเท่เลยแก งานนี้เพจดังก็เลยเข้าไปคอมเมนต์ตอบกลับว่าเปิดแล้วเหรอ เห็นตอนแรกปิด ก่อนจะบอกอีกว่าบุกเข้ามาก็เลยแหก เลย เออ มึงเลิศเนาะ และนี่ไม่มีใครจ้างกูค่ะ สตินะคะ ซึ่งมินก็ได้มาตอบกลับว่า แล้วโพสต์ทำไมอะคะ มันเป็นเรื่องของเพจพี่เหรอ หนูว่ามันคือเรื่องส่วนตัวนะก่อนที่ทั้งสองฝ่ายจะโต้กันไปมาอย่างดุเดือด โดยเพื่อนๆของสาวมิ้นต่างก็ออกมาช่วยปกป้อง โดยบอกว่าให้เพจดังไปสืบมาให้ดีก่อนว่าความจริงมันคืออะไร ซึ่งทางเพจเจ้าคุณพระโรสก็ได้นำแชทหลักฐานที่มิ้นทักไปบอกกับแฟนสาวของคู่กรณีออกมาเผย โดยในข้อความสาวมิ้นก็ได้ยอมรับว่ามีการเรียกเงิน หนึ่งแสน บาทจริง ซึ่งทางด้านเจ้าคุณพระโรสกล่าวอีกว่าเรารู้มาตลอดว่าเขามีเมียและมันสามรอบแล้ว แค่รอบที่สี่หนูไม่ได้เงินแสนเลยส่งไปขู่เมียเขาโดนฟ้องมาไม่คุ้มนะหนูงานนี้สาวมิ้นไม่ยอมเข้ามาตอบกลับอีกว่าแล้วไงคะหนูได้เงินป่ะอยู่ตลกดิเอาความจริงมาคุยกันให้ได้เงินก่อนนะคอยมาว่านี่พูดไปเรื่อยแต่ไม่รู้จริงตลกแต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นค่ะต่อมาทางเพจเจ้าคุณพระรสก็ได้ออกมาแฉเผยแชทหลักฐานพร้อมสรุปเรื่องราวว่าเมื่อวันศุกร์ห้าทุ่มครึ่งผู้ชายได้เข้ามาเอาพระที่บ้านมิ้นวันเสาร์เจ็ดโมงก็กันมิ้นได้ทำการขู่กรรโชกทรัพย์ส่ง คิว อาร์ Code ให้ผู้ชายสแกนอย่างดีเรียกเงิน หนึ่งแสน บาทแล้วจะปิดปากเงียบผู้ชายไม่มีเงินมิ้นเลยไปบอกแฟนใหม่ของผู้ชายบอกเมียเขาว่าผู้ชายไม่พอใจมิ้นมากเลยที่มิ้นมาฟ้องเขาที่เรียกเงินมิ้นผิดด้วยหรอเมื่อมันไม่มีความรักให้กันมันมีแต่ความขอโทษทีนะยุคนี้อ่ะทุกอย่างมันเป็นเงินในเมื่อมันไม่ได้กันด้วยความรักก็ต้องอย่างนี้แหละเรียกหนึ่งแสนจบจบผู้ชายเลยด่ามิ้นรัวๆว่าไม่เคยมีใจให้มิ้นเลยแม้แต่เศษเสี้ยวของความรู้สึกและเขาบอกเขาดูแลเมียเขาดีมากเขาเจอเพชรไม่ใช่กรวดหินดินแดงแบบมิ้นมิ้นยืนยันคำเดิมตัวเองไม่ผิดเพราะถ้าไม่ให้ผู้ชายผู้ชายก็ไม่ยอมไปเลยทาหูให้ฝ่ายชายให้มันจบๆผู้ชายจะได้ไป ผู้ชายสุด มิ้นก็สุด รู้สันดานกันและกันอยู่แล้ว อย่างที่มิ้นบอก ถ้าไม่ให้มัน มันก็ไม่กลับ แต่แชทคือตัวเองเต็มใจให้ และผู้ชายจะซื้อยาคุมเข้าไปให้ มิ้นยังบอกผู้ชายว่าซื้อเองก็ได้ ทำไม กลัวมิ้นปล่อยท้องหรอ นอกจากนี้เพจดังยังได้นำคอมเมนต์ที่มิ้นกล่าวว่า แฟนเก่ากันผิดหรอคะ มันมาหายันบ้าน แฟนมันก็มี รู้ตัวเองหรือเปล่า ฉันโสด หนูก็บอกแฟนเขาเพื่อให้แฟนเขารู้ ไม่ได้หลอกแฟนเขา แฟนเขาจะได้รู้นิสัยแฟนตัวเอง อ้าว หนูผิดอีกซะงั้น เออ ขอโทษ พอใจปะ ก่อนจะบอกว่าตรรกะของสาวมิ้นเนี่ยเข้าขั้นวินาศสันตโลงานนี้หลายคนก็ได้เข้าไปคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์กันยกใหญ่ โดยส่วนใหญ่ก็มองว่าเรื่องนี้ผู้ชายก็ไม่ได้ดีที่นอกใจแฟนสาวของตัวเองมาหาแฟนเก่า แต่สาวมิ้นเองก็ผิดเช่นกัน ทั้งที่เลือกที่จะปฏิเสธได้ตั้งแต่แรก แต่ก็ไม่ทำ และกลับใช้เรื่องดังกล่าวมาขู่เรียกเงินท่ามกลางความดุเดือดของเรื่องนี้ ล่าสุดสาวมิ้นก็ได้เดินทางไปที่สถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีเป็นที่เรียบร้อย พร้อมระบุข้อความว่าใครอยากด่าด่าได้เลยนะ ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ความจริงยุติธรรมเสมอ เรื่องจริงมีแค่คนสองคนเท่านั้นที่รู้ ไม่ควรตัดสินใครแค่ฟังความข้างเดียวหลังจากนี้เราคงต้องรอติดตามกันต่อไปว่าบทสรุปของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร ความจริงคืออะไรกันแน่ อ่ะ เอาเป็นว่าอย่าเพิ่งรีบตัดสิน ดูๆกันไปก่อนนะจ๊ะชาวเน็ต